เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE น่าจะเป็น WWE นะ SmackDown ฮะ Just Bring It นั่นเองนะฮะ ตอนนั้นนี้น่าจะใช้คำว่า WWE แล้วแหละนะฮะ แต่เกมนี้น่าจะเป็น WWF อยู่นะฮะ อยู่กันใน Royal Rumble 30 คนฮะ เมื่อสักครู่นี้เคิร์ตแองเกิลฮะ ออกไปเป็นคนแรกแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าผมก็เคยพากไปแล้วแหละนะฮะ ภาคนี้นะฮะ แต่ว่าไหนๆก็โอ้อยากเล่นนะ Royal Rumble นะฮะ แต่ว่าผมนี้ไม่ได้มีความสามารถในการเล่นขนาดนั้นนะฮะ ภาคนี้นี่โอ้โห จุได้สูงสุดถึง 8 คนด้วยกันนะฮะ บนเวทีตอนนี้ฮะ มีแบทมีดีนมาเลนโก้นะฮะ แล้วก็ทางด้านของริกิชิฮะเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ วิลเลียมลีเกิลแล้วก็อัลเบิร์ตนะฮะ นะอัลเบิร์ตนั่นเองมาฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ฮะ คนที่น่าจะเป็นคนที่7นะฮะ เอาโดนไอคนที่5หรือเปล่า คนที่7ถูกแล้ว มา เริ่มเขาดาวฮะนับ เกมนี้น่าจะเป็นในช่วงปี 2002 เนาะนะฮะ แต่ช่วงถ้าช่วงเกมนี่คือน่าจะเป็นช่วงปี 2001 นะฮะ แต่เกมนี้ออกมาช่วงปี 2002 เนาะนะฮะไอวอรี่ฮะภาคนี้มีผู้หญิงมาสู้ด้วยนะจ๊ะนะฮะทุบสักทีหนึ่งไอวอรี่ไอวอรี่นี้จะไม่ใช่ร่าง Right to Censor นะฮะ neckbreaker ไปหนึ่งทีก่อน เมื่อกี้ริกิชิไปแล้วฮะ มาฟารุกฮะ จากแอคแคลดนะฮะ หรือ APA มาAtomic Drop หนึ่งทีใส่ทางด้านของฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ฮะ แล้วแบกมาวิลเลียมลีเกิลเนาะเดอะร็อกฮะ คนที่10แล้วนี่ If you smell แล้วนะฮะช่วง SmackDown ที่ผ่านมานี่ก็คือแกก็มาปล้ำอยู่นะฮะ ไม่ใช่มาปล้ำสิแก return มานะฮะ return แบบไม่รู้ข่าวรู้ข่าวอะไรทั้งนั้นนะฮะเดอะร็อกนะ มา wrist lock หนึ่งทีกระตุกแขนลงไปฮะ แล้วตอนนี้นี่คือเหลือใครบ้างวะเนี่ย เจฟฮาร์ดี้ฮะ คนที่11ฮะ มาจับเป็น Fisherman เอ้ยว่าเป็น suplex ฮะ ตบ มาลีเกิลทำอะไรแบ็คโอ้ย underhook suplex ฮะ เจฟฮาร์ดี้โดนเสยฮะ ดีวอน คนต่อไปฮะนี่ดีวอนมาไอวอรี่นี่อยู่นานแล้วนะตอนนี้นี่โอ้โหโดนรุมตืบรุมตืบนะฮะมาจับแบกอีกที back suplex ลงไปฮะโดยวิลเลียมลีเกิล ใส่เดอะร็อกฮะกระทืบหนึ่งทีก่อน เจ็บโดนเสยอีกครั้งเอาร่วงไปเลยโอ้โดนเสยทีร่วงไปเลยฮะไอวอรี่ไปซะไปไหมอ่ะยังไม่ไปฮะ แคชฮะคนที่13แล้วจ้านะฮะ พี่น้องตระกูลไอฮอลลี่ฮะ มาโอ้โหเดี๋ยว อยู่ดีๆก็เน็ต อยู่ดีๆอะไรก็เด้งนะฮะมาจับแบกครั้งหนึ่ง suplex ลงมาฮะดีวอน เดอะร็อกฮะแล้วเอาแล้วอะไรยังไงเอาลุมมาตุ้มกัน ตอนนี้นี่เหรอใครบ้างนี่เฮ้ย อ่ะ3 2 1แอด ใครว่า มอลลี่ฮอลลี่ฮะ มาโอ้โห มอลลี่ฮอลลี่ฮะคนต่อมาไอวอรี่ยังอยู่นะมอลลี่ฮอลลี่มาอีกคนนึงเอาเจ้า crossbody ก็ไม่ได้ฮะไอวอรี่ พี่น้องตระกูลฮะ พี่น้องตระกูล นะ มาฮอลลี่ฮะมา ไม่ทุบสักทีหนึ่งฮะ นี่ฮอลลี่ฮะแคชกับมอลลี่ฮอลลี่ คือเขาก็ไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะฮะแต่ว่าในเรียกว่าในบทนะก็คือเอาเป็นมาเป็นพี่น้องกันนะฮะแล้วจะโอ้โดนทุบฮะเดอะร็อกยังอยู่นะลิต้าฮะโอ้โหนี่ผู้หญิงก็มากันเพียบเลยนะ นี่มันรอยัลรัมเบิลชายหรือหญิงกันแน่วะเนี่ยโอ้โหลิต้าก็มา กระทืบสักทีหนึ่งฮะน่าจะเป็น มอลลี่ฮอลลี่นะมานี่มอลลี่ฮอลลี่ไปซะไปฮะโอ้โห แล้วลิต้าโดนเตะโดยเดอะร็อกแล้วไปเรียบร้อยฮะโอ้โหไอวอรี่ฮะอยู่นานเหลือเกิน วินเซนต์แคนเนดีแม็กแมนฮะวินส์แม็กแมนมาแล้วตะแก่แล้วลีต้าเคลียร์นี่โดเอเป็นแคชฮอลลี่ฮะ ใช่ไหมแคชฮอลลี่ฮะเคลียร์เดอะร็อกไปเมื่อสักครู่นี้ฮะกระทืบร่วงไปเลยแบดชอฮะ JBL วินส์แม็กแมนนี่เราโดน dropkick หนึ่งทีฮะ standing dropkick ไป แล้วมาทำอะไร sidewalk slam ลงไปฮะ แล้วคนต่อมาใครว่าแมทฮะแมทฮาร์ดี้ นี่พี่ไอ้น้องกูไปซะแล้วเมื่อสักครู่นี้ นี่มาดูภรรยาฮะในบทตอนนั้นนะแต่ว่าเอาเหวียงมาเหวียงวินส์นี่เหวียงมาจับเอาไม่ได้แมทโดน dropkick แทนฮะ แล้ววินส์แม็กแมนไปเรียบร้อยฮะแคชฮอลลี่ แยบหนึ่งทีเอาไม่ได้แล้วตบเอาหลบมาก่อน แคชฮอลลี่มาเหลือใครนี่แพริสซัตเทิลฮะ พ่อหนุ่มดาวเสาร์ มาเหลืออีก 11 คนฮะบน นะ leaderboard ตอนนี้ฮะ แล้วไปเรียบร้อยโอ้โห โอ้ย แบทชอกับทางด้านของแคชฮอลลี่ฮะไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแมทฮะเพอร์รี่ซัตเทิลแล้วก็ลิต้าอยู่ในตอนนี้ฮะมาลิต้ามาร่วมด้วยช่วยกันหรือเปล่าโดน takedown ฮะหน้าฟาดพื้นไปทีนึง แทสนะ ผู้ประกาศนะฮะ ผู้ประกาศนะฮะจาก AEW นะฮะแทสมา เป็น เรียกว่าเป็นตำนาน ECW นะฮะแต่มาอยู่ WWE นี่ก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะฮะเรเวนฮะ นี่พ่อหนุ่มอีกามาอีกคนนึงแล้วนะ ตำนาน ECW เช่นเดียวกันฮะนี่เรเวน leg sweep หนึ่งทีก่อนฮะนี่เรเวน ภาคนี้ไม่ใส่กระโปรงปั้มนะใส่กางเกงยีนฮะเรเวน แล้วจะจับไม่ได้เอาจะจับไม่ได้เอาแล้วอย่างไรซิมาลิต้าเจอกับแทส เพอร์รี่ซัตเทิลตีกับทางด้านของเรเวนฮะ The Undertaker ฮะ โลลิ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 นนี่เพลงภาคนี้นี่ใช้เพลง Rollin' ด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นไม่กี่ภาคนะฮะที่ Undertaker นะฮะใช้เพลง Rollin' นะเนื่องจากว่ามันติดลิขสิทธิ์ไงนะฮะโอ้ Limp Bizkit นี่เก็บค่าลิขสิทธิ์แพงฮะ ดังนั้นก็คือไม่อยากจะใช้นะเพลง Rollin' นะฮะ Undertaker ป๋าอันบอกไม่อยากปรากฏตัวบ่อยฮะปรากฏตัวบ่อยแล้วค่ายติดลิขสิทธิ์ไงลิต้ายังไม่ไปเรเวนยังไม่ไปเหมือนกันฮะ ใครวะเนี่ยทริสตาตัสฮะนี่โอ้ยแมทริสมาแล้วฮะนะฮะ แมทริสตาตัสฮะนี่ มาหวียังไปหนึ่งทีแทส แล้วโดนบูด็อกฮะโอ้ยนี่มีคู่รักคู่แค้นนะฮะลิต้ากับทริสตาตัสนะเรเวนโอ้โหต่างคนต่างบูด็อกกันแล้วเรเวนยังไม่ไปเหรอ โอ้ยโดน back suplex ไปฮะโดยทางด้านของแทสฮะใส่ลิต้า บิลลี่กันฮะแดดดี้แอสมาแล้วแดดดี้แอสฮะแล้วเรเวนยังไม่ไปอันเดอร์เทเกอร์สิงศอกหนึ่งทีก่อนแล้วจะ clothesline ฮะมา clothesline ไปเมื่อสักครู่นี้ใครวะอ้าวไปเรียบร้อยฮะ โอ้ย ใครเนี่ยอ๋อบิลลี่กันเหรอผมมองไม่ค่อยชัดเนี่ยขออภัยด้วย6คนสุดท้ายฮะที่จะเข้ามาในเวทีแล้ว dropkick หนึ่งทีลิต้าบูด็อกอีกทีนึงฮะทางด้านของเรเวนฮะโดยแทส Triple H ฮะ The Game มาแล้วนะฮะ Time to play the game แล้ว Undertaker ไปเรียบร้อยโอ้แทสฮะ ทำจอมแสบใน ECW ฮะนี่เราไปเรียบร้อยอีกคนหนึ่งบิลลี่กันฮะเรเวนฮะเขี่ยไปแล้วกระโดดเอาหลบได้เฉย ตอนนี้เหลือทริสตาตัสฮะผู้หญิงนะ เป็น ถ้าภาคก่อนๆนี่คือผู้หญิงตีกับผู้ชายได้ไงนะพอมาภาคหลังๆนี้ก็จะมีเรื่องของ สิทธิ ความเท่าเทียมแหละนะฮะทำให้แบบว่าผู้หญิงไม่สามารถตีกับผู้ชายได้นะเดี๋ยวหาว่ารังแกผู้หญิง จริงๆก็มันก็ไม่ สิทธิความเท่าเทียมอะเนาะทำอะไรได้นะฮะนี่คริสเจริโก้กับทริปเปิลเอชฮะอยู่กันบนเวที2คนเท่านั้นนี่ พี่โก้ฮะตอนนั้นนี่ น่าจะยังไม่เป็น ยังเป็น Undisputed Champion อยู่นะฮะ ใครอะเวนอะไรก็บิ๊กโชว์บิ๊กโชว์มาอีกแล้วตบเอาตบคริสเจริโก้ฮะ อดีตเพื่อนร่วมทีมเหมือนกันนะฮะสำหรับ ซาโตนโคสตีฟอสตินฮะโอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกว่านี่คือแบบว่า โอ้ยเก็บตัว top มาไว้ท้ายๆนะ มา แล้ว back suplex หนึ่งทีก่อนนะฮะ จริงๆมันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันสามารถไอ้นั่นกันได้แล้วเปล่าคริสเตียนฮะพ่อหนุ่มด่าพ่อนี่มาแล้วโอ้ย แล้วซาโตนโคไปโอ้โหมาไวไปเร็วเหลือเกินปาโตนแล้วทริปเปิลเอชฮะ back suplex เป็น แล้วบิ๊กโชโดนเหวี่ยงโดย คริสเตียนฮะเหวี่ยงร่วงไปเลยคริสเตียน DDT ใส่คริสเจริโก้ มาขออีกที snapmare ลงไปฮะโดย คริสเตียนโอ้โหพ่อหนุ่มด่าพ่อฮะ มาคนสุดท้ายบับเบเรฮะ บูลลี่เลไปเอ้านึกว่าไปแล้วคริสเจริโก้โอ้โหยังก่อน โอ้ยนี่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะตอนนี้นี่คือ คริสเจริโก้นะฮะคริสเตียน บูลลี่เลนะฮะหรือว่าบับเบเรแล้วก็ทริปเปิลเอชฮะคนสุดท้ายนะฮะ4คนบนเวทีนะฮะ นี่อยู่กันใน Sunday Night Heat อ่ะเนี่ยRoyal Rumble Sunday Night Heat นะฮะเพิ่งมาเห็นนะเนี่ย มาเวียงไปคริสเตียนไปเรียบร้อยฮะด่าพ่อเหรอทริปเปิลเอชบอกนี่ พอตาโกนี่คือแบบว่ามันก็น่าด่าอยู่หรอกนะบูลลี่เลไปโอ้โหเขี่ยทริปเปิลเอชร่วงแล้ว เหลือ2คนบนเวทีฮะ คนหนึ่งนี่ Best in the World ฮะแล้วเขี่ยไปจับยังไม่ไปโอ้โหยังไม่ไปเว้ยบูลลี่เล แล้วเวียงอีกทีไปเรียบร้อยฮะ Best in the World โอ้โหคริสเจริโก เรียบร้อยฮะในคริสเจริโก นี่ฮะผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะคริสเจริโกนั่นเองโอ้ย Royal Rumble 30 คนฮะ โอ้ย คือใครออกมาเป็นคนแรกๆนี้คือไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้นานเลยนะเนี่ย มา นี่ก็คือเกม WWE SmackDown Just Bring It นะฮะ เกมเวอร์ชัน Play 2 ที่ภาพเป็น Play 1.5 นะฮะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกันไว้เลยฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ช่วงนี้นะ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะฮะ